นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิอิโตปรังสักกจังธัมโมโสตโพติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโอกาสท่านพระอาจารย์อนันต์อกิญจโน พระอาจารย์มหาสมชายสิริธรรมโม ตลอดจนเพื่อนสหธรรมิกทุกท่าน เจริญพร ญาติโยมทุกคน ทั้งที่อยู่ที่วัดมาบจันทร์แล้วก็ ที่อยู่ ที่บ้านทางออนไลน์นะ ก็ จริงๆอาตมาเป็นคนขี้อายนะพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าการที่ขึ้นมาเทศเนี่ยก็คิดว่าเป็น สิ่งที่สำคัญเป็นการฝึกหัดปฏิบัติอย่างหนึ่งของอาตมาเองเหมือนกันที่หลวงพ่ออนันต์ท่านให้อาตมาขึ้นมาเทศ เพราะอะไรเพราะว่าอาตมาเคยฟัง ธรรมะของ หลวงพ่ออนันต์น่าจะเป็นการแรกๆที่ท่านเทศแล้วได้มีการอัดไว้เนี่ย ท่านบอกว่า เพื่อเป็นการตอบแทนญาติโยมที่ เลี้ยงดูท่านด้วยข้าวด้วยน้ำมาตลอดเนี่ย ท่านก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากธรรมะที่ท่านได้ฝึกหัดปฏิบัติมา แล้วก็ เพื่อเอามาแนะนำสั่งสอนเป็นข้อคิดให้กับญาติโยม อาตมาก็ฟังแล้วรู้สึกประทับใจก็คิดว่า สำคัญเหมือนกันสำหรับพระที่จะต้อง หัดที่จะ เทศให้เป็น จริงๆแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นผู้โชคดี พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีสี่อย่างที่เกิดขึ้นได้ยากในโลกนี้ อย่างที่หนึ่งก็คือ การที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาในโลก อย่างที่สองก็คือการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อย่างที่สามก็คือการที่ พวกเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็อย่างที่สี่อย่างสุดท้ายก็คือการที่ พวกเราหรือคนคนหนึ่งเนี่ยจะได้มา พบกับธรรมะได้มาศึกษาปฏิบัติธรรมะ ในพระพุทธศาสนา ลองนึกย้อนกลับไปเนี่ยอย่างอาตมาเองเนี่ยลองนึกย้อนกลับไป ตัวอาตมาเองเนี่ยไม่ได้ เป็นหนี้บุญคุณแค่เฉพาะญาติโยมที่ให้ข้าวให้น้ำนะ ในชีวิตนี้เนี่ยเริ่มต้นเลยก็คือตั้งแต่ คุณพ่อคุณแม่ ที่ให้เลือดเนื้อเชื้อไขเรามาเนี่ย แล้วก็ ครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ ตั้งแต่เด็กๆจนโตขึ้นมารวมถึงเพื่อน แล้วก็คนที่ให้ประสบการณ์ต่างๆจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีเนี่ย ก็ ทำให้ เป็นเหตุให้ อาตมาเนี่ยได้มาอยู่ตรงจุดนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เราจะ ทำยังไงที่จะสั่งสมบุญบารมีเพิ่มขึ้นไป พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าให้เรา มั่นคงในบุญกิริยาวัตถุสามก็คือทานศีลและภาวนา ถ้าจะเปรียบเทียบแล้วเนี่ย การที่เราดูแลร่างกายเราเนี่ย เราก็ต้อง กินอาหารให้ถูกหลัก ต้องออกกำลังกายต้องดูแลความสะอาด ของร่างกาย แล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ก็เราจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้น การที่เรามาดูแลจิตใจของเราเนี่ย ก็ เหมือนกัน เราต้องมีการให้ทาน มีการรักษาศีล มีการเจริญสติทำสมาธิ แล้วก็มีการ เจริญปัญญา การให้ทานเนี่ย ก็เหมือนกับการให้อาหารใจ เวลาเรา ทำบุญเวลาเราด้วยได้ช่วยเหลือใครเนี่ยเราก็จะรู้สึกอิ่มใจสุขใจ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา การรักษาศีลก็เหมือนกับ การ ที่เราดูแลความสะอาดของร่างกายเรา อาบน้ำซักเสื้อผ้า ส่วนการเจริญ สมาธิเจริญสมถะให้จิตใจมีความเข้มแข็งเนี่ยก็เหมือนกับการ ออกกำลังกาย แล้วก็ สุดท้ายก็คือเราก็จำเป็นต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ครูบาอาจารย์อาจจะเปรียบเทียบไว้อีกในหนึ่งเหมือนกันว่าการที่เราใช้ชีวิตเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องมีปัจจัยสี่ คืออาหารเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรค ทั้งปัจจัยสี่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับร่างกายของเรา แต่ว่าจิตใจของเราล่ะ การให้ทานก็เหมือนกับเป็นอาหารอย่างที่ได้บอกไป เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม อย่างที่เราอาจจะเคยได้ท่องกันก็คือว่าช่วย รักษาเราจากความร้อนความหนาว จาก ยุงจากแดด ก็เปรียบเทียบได้กับศีล การที่เรา รักษาศีลเนี่ย ก็คือเป็นการช่วยป้องกัน อารมณ์ที่จะเข้ามากระทบ ได้ในระดับหนึ่ง อาจจะเป็นอารมณ์ที่ ไม่ใช่อารมณ์ที่หนักมาก ก็จะช่วยป้องกันได้แล้วก็ทำให้เราเป็นผู้มีความสำรวมมีความเรียบร้อย ส่วนสมาธิเนี่ย ก็เปรียบได้กับที่อยู่อาศัยเหมือนอย่างที่หลวงปู่ชาท่านเคยบอกไว้ ว่า ท่านเคยถามสามเณรว่า มีที่อยู่หรือยัง ซึ่งอันนั้นก็เป็นในว่า ได้สมาธิหรือยังเพราะว่าการที่ เรามีสมาธิเนี่ย จิตใจเราก็ตั้งมั่น ก็จะเหมือนกับเราเนี่ยมีบ้านที่ คุ้มครองเราจากพายุ จากความหนาวความร้อนทั้งหลาย อารมณ์ที่มันรุนแรงขึ้นเนี่ยถ้าเรามีสมาธิเราก็ที่จะสามารถที่จะผ่านมันไปได้ สุดท้ายแล้ว ยารักษาโรค เราก็ จำเป็น ที่จะต้องมาฝึกหัดปฏิบัติ พิจารณาที่จะปล่อยวาง อารมณ์ทั้งหลายที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลง อันนี้เนี่ยความโลภความโกรธความหลงกิเลสทั้งสามเนี่ยก็เปรียบกับโรค ทางใจ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องมาฝึกหัดพิจารณา เจริญปัญญา เป็นยารักษาโรคทางใจของเรา แต่ทีนี้เนี่ย การที่เรา ดูแลชีวิตของเราให้ดีแล้วเนี่ย เราก็ จำเป็นที่จะต้องระลึกอยู่เสมอว่า ชีวิตเนี่ยเป็นของไม่แน่นอน ความตายเป็นของแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่า อย่างตัวอาตมาเนี่ย ตอนนี้อายุ 43 ปี ก็ เริ่มที่จะรู้จัก คนรุ่นเดียวกันหรือคนที่อายุน้อยกว่าที่ ได้เสียชีวิตไปก็เริ่มมีแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนสูงอายุเท่านั้นที่จะเสียชีวิต ทุกคน อาจจะเสียชีวิตได้ให้เราพากันเจริญมรณานุสติ ก็มีกลอนอันหนึ่งที่อาตมาชอบนะเป็นกลอนสั้นๆ เขาบอกว่า คนไม่ถึงคราวตายวายชีวาท ใครอาฆาตเข็นฆ่าไม่อาสัน แต่ถ้าถึงคราวตายวายชีวัน ไม้จิ้มฟันทิ่มเหงือกยังเสือกตาย ก็ต้องขออภัยถ้ามีคำไม่สุภาพนะ ก็จะเห็นได้ว่า ชีวิตมันไม่แน่นอนจริงๆแค่อาจจะโดนไม้จิ้มฟันทิ่มเนี่ยก็ทำให้ติดเชื้ออักเสบเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นที่จะพิจารณาความตาย ครูบาอาจารย์ก็เน้นในส่วนตรงนี้ตัวอาตมาเองก่อนที่จะได้อุปสมบท เป็นพระเนี่ย ก็ได้ฝึกหัดปฏิบัติฟังธรรมะ หลวงปู่ชาธรรมะหลวงตามหาบัวธรรมะท่านพระอาจารย์อนันต์ ทุกๆองค์ท่านก็เน้นย้ำ ในเรื่องของการพิจารณาความตาย เราก็ลองเอามาปฏิบัติดู ก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราอยู่อีกปีสองปี แล้วเราตายไปเนี่ย เราได้ทำประโยชน์อะไรให้กับตัวเราเองหรือยัง ก็เป็นเหตุให้ สามารถที่จะตัดความกังวลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนได้ทำให้มีโอกาสได้มาอุปสมบท ก็เป็นเพราะเราได้ฟังธรรมะจาก ครูบาอาจารย์ แล้วเราก็นำมาประพฤติปฏิบัติ อันนี้ก็มี เรื่องเล่า ในสมัยพุทธกาล เรื่องหนึ่ง มี พระ หนึ่งในพระอสีติสาวกของพระพุทธเจ้าพระจุลปันดก ท่านเป็นผู้เลิศในด้านมโนมยิทธิ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านเป็น คนที่ค่อนข้างช้า พี่ชายท่านก็บวชเป็นพระเหมือนกันชื่อมหาปันดก ก็พยายามที่จะสอนน้องชาย ให้ ปฏิบัติให้จำในธรรมะของพระพุทธเจ้า น้องชายก็ไม่สามารถที่จะจำได้ แต่ว่า พระพุทธเจ้าท่านสามารถที่จะรู้ ว่าจะสอนพระจุลปันดกยังไง ท่านแค่แนะนำสั้นๆ แล้วพระจุลปันดกก็เอาไปทำตามก็ สามารถที่จะ ทำจิตให้สงบ เกิดปัญญาจน สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ ในวันต่อมา พระสงฆ์ก็ จับกลุ่มกันคุยแล้วก็ ยกย่อง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ท่านทรงเป็นผู้เลิศสามารถที่จะสั่งสอนพระจุลปันดกที่มีปัญญาทึบให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ พอพระพุทธเจ้าได้ยิน ท่านก็ตรัสเล่าว่า ไม่ใช่เฉพาะในชาตินี้ ที่ท่านได้แนะนำสั่งสอน พระจุลปันดก แค่นิดหน่อยแล้วพระจุลปันดก สามารถนำไปปฏิบัติจนเกิดประโยชน์กับตัวเองได้แม้ในอดีตชาติก็เช่นกัน ท่านก็เล่าย้อนไปถึง ในครั้งที่ ตัว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองท่านเกิดเป็น พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูล จุลกะเศรษฐี ท่านเกิดที่เมืองพาราณสี ในสมัยของพระเจ้าพรหมทัต ท่านเป็นเศรษฐีที่ สามารถมีความรู้พิเศษคือสามารถพยากรณ์ ดูลักษณะของบุคคลแล้วก็ เห็นได้ว่าคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต วันหนึ่งท่านก็เดินทางไปพร้อมกับบริวารของท่าน แล้วก็ท่านเห็น มานพหนุ่มผู้หนึ่ง ท่านก็มองเห็นว่า พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย มีแววดีเราควรที่จะส่งเสริม ก็ ในจังหวะนั้นเนี่ยท่านก็เหลือบไปเห็น หนูซากหนูตายอยู่ข้างทาง ท่านก็บอกว่า บุคคลผู้มีปัญญา ถ้า สามารถหาประโยชน์จากซากหนูตายตัวนี้ได้เนี่ย ก็จะสามารถมีชีวิตที่ดีแล้วก็สามารถที่จะ เลี้ยงดูครอบครัวได้ ปรากฏว่า บริวารของท่านเนี่ยไม่มีใครสนใจเลย แต่ว่า มานพหนุ่มผู้นี้เนี่ยชื่อว่า จูลันเตวาสิกมานพ พอได้ยินแล้วก็มาคิดว่า เศรษฐีเนี่ย พูดอะไร ย่อมพูดด้วยปัญญาเพราะเป็นผู้ฉลาดเพราะฉะนั้นเราควรที่จะทำอะไรสักอย่างกับซากหนูตาย ก็เลย เก็บซากหนูตายตัวนี้ไปที่ตลาดแล้วก็เป่าประกาศขายว่าใครต้องการที่จะซื้อซากหนูตัวนี้ไปเป็นอาหารแมวหรือไม่ ก็มียายแก่ๆคนหนึ่งมาขอซื้อ ก็ให้ จ่ายด้วยในราคา1กากนึกซึ่งก็ เป็นเงินที่ถูกมาก ด้วยจำนวนเงิน1กากนึกเนี่ย จุลันเตวาสิกก็ เอาไปซื้อน้ำตาลแล้วก็ไปเอาหม้อใบเล็กๆเติมน้ำ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ พอเจอ คน ที่เก็บดอกไม้ของชาววังที่ไปเก็บดอกไม้เนี่ย ก็เอาน้ำไปให้ คนเก็บดอกไม้ หลังจากที่เก็บมาทั้งวันเนี่ยก็เหนื่อยพอได้น้ำหวานๆเย็นๆก็ รู้สึกประทับใจก็ให้ดอกไม้เป็นการตอบแทน จุลันเตวาสิกก็เลยเอาไป ขายที่ตลาด แลกเป็นเงินมาได้ ก็เอาไปซื้อ น้ำตาลมาเพิ่มไปซื้อหม้อมาเพิ่ม แล้วคราวนี้วันต่อมาก็ ไปที่หน้าของ อุทยานราชอุทยานเลย แล้วก็ให้ พอ คนเก็บดอกไม้ออกมาก็เสิร์ฟให้ตรงนั้น คราวนี้ คนเก็บดอกไม้ก็ยิ่งประทับใจใหญ่ว่า มีรู้จักบริการออกมาให้ถึงที่ก็ให้ดอกไม้เพิ่มไปทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน จนวันหนึ่งเกิดพายุ กิ่งไม้หักลงมา คนดูแลพระราชอุทยานก็กำลังปวดหัวว่าจะจัดการกับ กิ่งไม้ที่หักลงมายังไง จุลันเตวาสิกอยู่ตรงนั้นก็เลยอาสาที่จะเก็บกิ่งไม้เหล่านี้ ก็ไปเรียกพวกเด็กๆในหมู่บ้าน มาแล้วก็ เลี้ยงน้ำบอกว่าให้มาช่วยเก็บพวกเศษกิ่งไม้หน่อยก็เก็บมากองรวมกัน ก็บังเอิญพอดีช่างปั้นหม้อหลวง กำลังต้องการฟืนที่จะไปเผาหม้อ พอดีมาเห็นก็เลยขอซื้อ ท่านก็ ทำอย่างนี้เรื่อยๆช่วยเหลือคน แล้วก็เก็บสั่งสม ทรัพย์ จนในที่สุดเนี่ย ก็สามารถที่จะเก็บเงินได้ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็อาจจะประมาณล้านหนึ่ง ท่านก็ ย้อนระลึกไปถึงบุญคุณของ จุลกะเศรษฐีที่ได้แนะนำท่าน ท่านก็เลยไปหาจุลกะเศรษฐี แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังพร้อมกับ ขอมอบเงินครึ่งหนึ่ง ให้กับจุลกะเศรษฐีเพื่อเป็นการตอบแทน จุลกะเศรษฐี เห็นว่า มานพหนุ่มผู้นี้เนี่ยเป็นผู้มีปัญญามีผู้มีความเพียร ก็เลยตัดสินใจยกลูกสาวให้ แล้วก็พอแก่ตัวไปแล้วก็เสียชีวิตไป ทรัพย์สมบัติก็ตกเป็นของจุลันเตวาสิกเศรษฐี พระพุทธองค์ก็สรุปว่า ไม่ใช่แค่ใน ชาตินี้เท่านั้นที่ พระจุลปันดกเนี่ยได้เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านแล้วปฏิบัติตาม จึงเห็นผลแม้ในด้านทางการทำงานทางโลก จุลปันดก ในอดีตชาติก็เคยเชื่อฟังคำแนะนำจากเราแล้วก็นำไปปฏิบัติตามจนเห็นผลเช่นกัน เพราะฉะนั้น ญาติโยมทุกคนเนี่ย ก็ ถือเป็นผู้โชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้ มาพบกับ คำสอนของ ท่านพระอาจารย์อนันต์ อาตมาก็ ขอ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่จะประพฤติปฏิบัติ นำคำสอนของครูบาอาจารย์ที่พวกเราได้ยินได้ฟังเนี่ย ท่านก็แนะนำไว้หมดแล้วอยู่ที่พวกเราเองที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็ขอให้มั่นใจว่าถ้าเราปฏิบัติอย่างจริงจังเนี่ย เราก็จะได้ ผลที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอน ก็คิดว่า พอสมควรแก่เวลาได้ให้ข้อคิดต่างๆมา ก็เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หัน ตุยังโอวาทกาถาสาธุการังพนามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ